สวัสดีตอนเช้า Good morning from Norway นะคะทุกคน มาดื่มกาแฟกันค่ะ มาดื่มกาแฟกันนะคะ เช้านี้ตื่นขึ้นมารู้สึกหนักๆที่หัวนะคะ ไม่กระปรี้กระเปร่า วันนี้ต้องการพลังงานนะคะ ปกติจะดื่มกาแฟดำนะป้าเนาะ กดมาจากเครื่องตรงนู้นนะ เครื่องดำๆที่วางตรงมุมครัวนะคะ กดมาปุ๊บก็จะดื่ม direct ถึงกระเพาะเลยนะคะ แต่ว่าวันนี้รู้สึกหนักหัวนะคะ ก็เลยเหมือนร่างกายต้องการพลังงานนะ ก็เลยใส่น้ำผึ้งไปหน่อยนึง แล้วก็ใส่นมนะคะ แล้วก็นั่งมองแก้วนี้แล้วก็คิดถึงอากาศอุ่นๆเนาะพี่น้อง แก้วนี้นะคะ แก้วนี้ได้มาจากไหนเนาะ อ๋อ ลุงไปทำงานที่อเมริกาเนาะ ก็ซื้อมาฝาก เห็นเป็นชื่อภรรยาเนาะ ก็เลยซื้อมาฝาก เป็นของที่ระทึกนะคะ เรามองแก้วนี้ก็นึกถึงอากาศที่เมืองไทยเนาะ ร้อนๆเนาะ นั่งใต้ร่มไม้เนาะ อีกไม่นานเกินรอนะ เราจะได้กลับไปเที่ยวเมืองไทย กลับไปอยู่เมืองไทยนะคะ 6 เดือน ไปปลายปีนู่นแหละพี่น้อง มาค่ะ ดื่มกาแฟด้วยกันพี่น้อง